ก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นไทยหัวใจเดียวกับฟอนกันทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของคอนเทนต์ปืน M250 นั่นเองนะ ในช่วงนี้เนี่ยปืน M250 เนี่ยราคาค่อนข้างตกลงมากเลยนะครับ เพราะว่าทางเกมเนี่ยมีการแจกปืน M250 นั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันดีกว่าว่าบิวปืนที่ผมจะเล่นเนี่ยเป็นยังไง แต่คอนเซ็ปต์เดิมเลยครับ แต่งถูกครับผมวันดู ช่องเราเนี่ยคอนเซปต์การแต่งถูกเป็นอะไรที่เป็นกิมมิคมากเลยนะ แต่ถามว่ายิงโดนไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าส่วนคนดูเนี่ยอยากจะได้บิวของแต่งปืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับ สามารถเอาไปใช้ในแบบที่ตัวเองชอบได้เลยนะ
ไม่ไม่ตรงนั้นเปิดได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอเค สวยงามคุณพีท
โอ้กลยุทธ์
มันมีบอสไงเซฟเอาเลยนะเซฟอยู่ข้างล่างเนี่ย
ใครน้องปานเปิดก็ได้ผมค่อยเปิด
เซฟอยู่ข้างล่าง โอเค
มาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
บอสยิงคน
เอาแล้ว
เป็นผมไม่เท่าไหร่ครับแต่ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยบาสใช้ skill อะไรวะ EK นี่หว่า อุ้ย
โอเค โอเค <laughs> นะ ไม่มีอะไรใช่ไหมคุณแชมป์ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
โอเคโอเค โอเค อ้าว
ไม่หมายถึงเซฟเซฟเล็กเซฟเล็ก
น้องบาส น้องบาสไม่มี KFC หรอ
ไม่ได้เปิดพี่ลองไหม
เปิดดีมันใช้ได้ไอในซีซั่นหนึ่งน้องบาส อ้าว
มันจะหมดแล้ว
ชิบหายแล้วคุณแชมป์ผมได้ของแดงแต่6ช่อง2 ล้าน
เอ้า
เอาชิบหายแล้วไปนี่
โอ้โห
แกเปิดจากคอมเหรอโอ้ตรงนี้มีคอม
เฮ้ยมัน9ช่องชิบหายแล้ว
โอ้โห สิหาแล้ว
พอ
ไปทำจรวดได้ไหมครับทำจรวด
เออ เออทำเอ้ยจรวดอีก11 นาที
เปิดมาเกมแรกก็ได้ของแดงเลยนะเนี่ย ช่องเคสแชมป์เนี่ยนำดวงมาให้ช่อง32 December จริงๆนะครับ ใครอยากดวงดีเนี่ยอย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ
เปล่า เฮ้ย skin ปืนอ่ะบาสมา
บอกเลยว่า
เอาดิ
live stream ทุกวันนะ วันไหนไม่มาไลฟ์ก็หยุดครับผม <laughs> แค่นั้นเอง
skill
ถุงปูนถุงปูน
คุณแชมป์มีเสียงหน้าผม
อะไรครับ อุ้ย หน้าไหนครับ
คนดาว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 
มีไหม
โดนไหม
ไม่มีนะ
เรียบร้อยแต่ว่ามันดาวเฉยๆนะ
อยู่ในรูป่ะ
เข้าศพแผนเดิมแผนเดิม
ผมเจ็บมากขอรีก่อน
แต่เฮ้ย
อืม
ผมกำลังเดินเช็คอยู่ วางแถบไว้ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยนักมาที่ผมคุณแชมป์
โอเค
คากิวคากิว
อุ้ยชิบหายแล้ว
ยังว่าละ
ด้านล่างผมล่างผมเลยล่างผมเลย
ตกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันดึงใครอ่ะมีคนดึง มีคนดึงกัน ตรงรูแน่เลย
ไอ้คนนั้นมันกลายไปแล้ว
รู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 
ใช่ใช่ตรงรูแต่ฉันซ้อนอยู่
ผมล็อกรูอยู่ ข้างล่างผมแล้วตัวหนึ่งล็อกล็อก ตรงนี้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 สวยงาม
สวย
เกมแรกมาเนี่ยก็เจออะไรแปลกๆเลยนะครับ หมวก5ก่อ2พี่ทำอะไรของพี่เนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> โอเค หลังจากนี้ทีมของผมเนี่ยก็ออกทางจรวดนั่นเองนะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไปนอกจากโดนบอทยิงดาวนั่นเองนะ แต่ก็ยังออกได้ครับ
เอาโดนผมไปกินอีก
โอ้โห เย้ได้ของแดงครั้งแรกใน Space City
มันคืออะไรตะพี
มันทีเซิร์ฟเวอร์อะ6ช่อง
แต่เย่กูถึงกับหนีแล้ว
กระเยอะเหรอโอ้โห
แล้วผมพอแล้วผมพอแล้ว
เออใครไหวไปก่อนเลยว่ะกระเยอะบอก
ที่ออกไม่ได้สักตากูจะร้องไห้แล้ว
เดือดมาก easy อ่ะ
เดือดที่เดือดแล้วเดือด
เขาบอกว่าห้ามประมาทได้ไหมวะ กูหูแว่วกูหูแว่ว
เอา ใครประมาทนะฮะน้องประมาทคนเดียวเลยนะ
มาเลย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  ตรงนี้ฟาร์มได้อยู่
มาแล้วด้านขวาเรา
โอเครับทราบ
เงียบอ่ะคุณแชมป์ตรงนี้ยังไม่ฟาร์มเลยมันน่าจะติดบอสอยู่นะ
รับสู้รับสู้ แล้วมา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 แล้วอีกฝั่งมา
อย่างนี้
โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์บอสให้ แล้วนะ
นี่มันโผล่มาแล้วตะพีชตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
ใช่ใช่
ดาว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 
โดนสวยงาม สวยงามสวยงาม มีอีกตัวมีอีกตัว
มีให้คอครับ
เป็นไงล่ะโดนกูแถบไง แล้วกูแถบแถบ แล้วกูแถบว้าระเบิด เจริญ
ในเกมนี้เนี่ยมีการปา smoke เพราะว่าจะเบรกไม่ให้เขาเข้ามานั่นเองนะ ถ้าเขาเข้ามาผ่าน smoke เนี่ยเราสามารถยิงฟรีได้เลยนะครับ
เดี๋ยวผมล่อให้ผมล่อให้
ระวังตะพีชผมไม่มีแต่ผมใช่ข้างบนข้างบน
อุ้ย แฮกครอแฮกครอ
ผมมีแถบ
ปิดละ
เฮ้ยอะไรอะใครเปิดละ
ตะพี
อันนี้
ตะพีเปิดหน่อย
เดี๋ยว
เปิดนะ
ผมวางแถบไว้
เปิดแล้ว1 2 3เปิด
ข้างหลัง สแกนสวยงาม
แล้วสแกนกลับมาหาตัวเราด้วยนะน้อง
มันเด้งมาพี่ผมบังคับธนูมันไม่ได้
โอ้โหเอาว่ะบังคับไม่ได้ว่ะ
เอาคนยิงธนูบังคับไม่ได้แล้วพวกเราจะบังคับได้ไหมวะ
เราบังคับเขาไม่ได้หรอกถ้าเขาไม่รักเราแล้วอ่ะ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
มันมีศพอยู่ข้างหน้าด้วยผมว่าคนละตีแน่เลยว่ะ
เห็นนะ
ผมวางแถบไว้แล้ว
3 2 1
2 1
วิบเนาะ โอ้ย
ไวรอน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 อยู่ข้างบน
นี่นี่อยู่ข้างบน
ไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมปาระเบิดได้นะ
ให้ผมเปิดไหม3
เปิดได้เปิดเลย
2 1
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย โดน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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาอยู่ประตูอยู่ข้างๆแล้ว
ปิดก่อน โอเค เอา โทษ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 
เอ้า อะไรอ่ะ
พี่เปิดนะน้อง
โดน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 
ผมเปิดนะผมเปิดนะ3 2 1
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
Changing mag.
โดนตัวหนึ่งผมอยู่
กี่ตัววะ
สองตัว
ให้คอเปิดกล่องแล้วให้คออยู่ซ้ายสุดนะอย่าออกไป
อุ้ยไอ้เชี่ยกันไหน
อย่าออกไป
ผมถอยกัน กันไหนเข้าแขนผม
โอเค
โอ้ย
เข้ามาผมวางแถบไว้อยู่
น้องบาสเปิดให้ผมหน่อยเปิดแล้วก็ปิดเลยเดี๋ยวผมยิงแล้วผมบอกปิดก็ปิดเลยนะ
โอเค
มาดิผมปาระเบิดนะผมเตรียมระเบิดอยู่
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มา หนึ่งสองสามเปิดเปิด
ปิดเลยน้องปิดเลยปิดเลย
ไม่โดนวะไม่โดนไม่โดน
โอเคสวย
มันน่าจะอยู่ซ้ายสุดเลย
มาตะพี่มาเล่นมาเล่นต่อ
โอเคโอเค มันโดนตีหลังเกิดเปล่าวะคุณแชมป์ไม่มีคนดึงกันคุณแชมป์ มากายแล้วให้คอกายแล้วมันมีคนดึงกันมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แต่พี่ระวังแต่พี่ระวัง ผมเห็นแล้วแฮกคออยู่แฮกคอยังอยู่
โอเค
โดนระเบิดโดนระเบิดผม
โดน
ดันไปดันไป
นักไฟผม มันยังดึงไม่เสร็จยิงไม่เสร็จผมเห็นศพอยู่
No secrets
แฮกคอเจ็บแฮกคอเจ็บซ้ายก็มีนะซ้ายก็มี
โอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ใช่ไหม เก็บกู
Reloading.
ผมล็อกขวาอยู่ เฮ้ยมันไปชั้นสองหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอ่ะ น้องบาสพี่ช่วยอย่างหนึ่งแกไปปิดประตูตรงนี้หน่อยได้ปะ
Come here.
ประตูที่เรามาน้องปิดได้หน่อย
เออปิดเลยผมวางแถบไว้อยู่ไม่ต้องห่วง
ใช่ถ้าประตูเปิดคือถอยมาเลยนะ
มี
อาจจะที่อื่น เจ็บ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 
เป็นไงบ้าง
ตัวเลยอยู่ข้างบนครับ
น่าจะอยู่ข้างบนมันจะมาตีข้างบนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
มีตัวหนึ่งมีตัวบาสบาสระวังระวังบาส นั่นกูว่าละ
เจ็บมากให้คอเจ็บมากคุณจำ ได้ ไม่เล่นนะ
เฮ้ยไวรอนไวรอน
เดี๋ยวว่า
มาก่อนมาก่อนมาตั้งหลักก่อนไวรอนมาทางเราไวรอน
คุณแชมป์ถ่วงให้ผมแป๊บนึงขอไปเป็นถึงกัน
ได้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 ถ่วงได้
อะไร
กำลังเติมอยู่ครับตอนนี้ มันเข้าเกาะมันเข้าเกาะ
ไวรอนอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ไวรอนอยู่ตรงนี้
เหี้ยชิบหายแล้ว รอดอยู่ผมรอดอยู่
ตาย
หมดเดี๋ยวผมชุบบัส
ครับ
ได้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 
เพิ่งทุบไปเช็คข้างบนก่อน
หมด คนละตี้เดียวกันตี้เดียวกัน
หมดมานี่มานี่มาตัวนี้ เดี๋ยวผมวางแถบไว้ให้ผมวางแถบไว้ให้ไม่ต้องเปิดใครจะแก้ตุ้มเนี่ย
ระเบิดบอลหรือเปล่าไอ้ติ๊งติ๊งไง ไม่รู้อะ
ผมไม่ได้ยินติ๊ดติ๊ดติ๊ดเลยนะผมได้ยินตุ้ม
เป็นคนไว้ก่อนแล้วกัน
เหมือนไวร่อนอะ
งั้นเราเตรียมออกเลยดีกว่าไป
อ๋อน้อง
เฮ้ยผมกดผิด
ไม่ต้อง
พี่ระวังนะแต่พี่จะผมวางแถบไว้ให้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมวางแถบไว้ให้
เดี๋ยวผมไปดึงเกาะมันมากัน
ผมวางแถบไว้ให้
ขอบคุณครับ
ดูศพปีดิ โอ้ยศพปี ผมขอหลีกแล้วกัน โอ้ยปืน
ตี้ที่ปิดบอสอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นคนใช้
โอเคครับ
เดี๋ยวครับ
มีที่ซ่อมก่อนไหมวะตัวพี
ผมมีครับมาเอาได้มาเอาได้เนี่ยอยู่ในกระเป๋าของตัวที่ผมค้นเลย
Hey, come and check this out.
โอ้ขอบคุณครับ โอ้เซ็ตดีเซ็ตดีโอ้ยมีเกาะม่วงแบบ เต็มเต็มไหมอ่ะ
นี่มีเนี่ยผมจะใช้อยู่คุณแชมป์ผมจะใช้อยู่
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเจอแล้ว
มีเช็ค
ผมเจอแล้วผมมาแย่งน้องบาสมา
โอเค ระวังน้องบาสจ่านะ
ผมซ่อมแล้วนะ
ระวังน้องบาสจ่านะ น้องบาสมาเก็บไปเลยพี่ให้ ทีหลังอย่าด่าพี่นะอย่าด่าพี่นะทีหลังนะ
พี่ใจดีว่ะ หลังพี่เยอะๆน้อง
ไปกินหมูกระทะแล้วฝนตกก็มาว่าผมเฉย
โอ้ยแต่พี่ได้เยอะอยู่
เอามาออกจรวดสองรอบเลยอ่ะคุณแชมป์
เพื่อน
ทำไม เป็นผมผมก็ไม่มา
No fire in your belly?
มันจะมีตี้คอนแดงไหม
ในส่วนของเกมนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตมาเล่น Zero Dam สักหนึ่งเกมนั่นเองนะ เพราะว่า Space City ตอนนี้ปิดอยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยเจอกันแน่นอนนะ Space City
เอ๊ะ
อุ้ยผมได้การน้ำชา
โอ้ การน้ำชาแดงดิ
Anyone want this?
เกมนั้นนะ
ผมกำลังดันไปตรงสวิตช์บอทมันพูดตะกี้ เฮ้ย
ฮะ
ลิฟต์มาลิฟต์มาเหมือนลิฟต์มาเลย
โอเคผมกำลังไป
เดี๋ยวนะผมฟังอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวมันน่าจะไม่ใช่นะมาลิฟต์มา
ลิฟต์ไฟฟ้านะ
ผมล็อกอยู่ ผมล็อกลิฟต์อยู่แมลงปอนำมา ดาวสอง
โอเคกำลังไปครับ
That's what I'm talking about.
ไหนคนนึงอยู่ไหนอะคุณแชมป์
ตัวหนึ่งไม่รู้ครับ
ไอ้บ้าตกใจหมด อยู่นี่อยู่นี่คนซ้ายอยู่นี่ผมเห็นละ
โอเคโอ้โห
ตาย โอเคโอเค
ทางผมไม่เห็นมีเลยก่อสร้างก่อสร้างเอง
No secrets under my arrow. Hostiles detected.
ใช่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  มาละมาละมาละทางเข้า
ก็ขอพูดเลยว่าจังหวะนี้เนี่ยผมจะไปเล่นระเบียงตรงห้องคอมนั่นเองนะแต่มีเซอร์ไพรส์บางอย่างที่ผมไม่รู้นั่นเองนะครับ
อุ้ยคุณแชมป์ช่วยผมหน่อย อะไรวะเนี่ย
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
ที่ผมว่ามาอีกคอ
โอเคโอเคโอเคถอยมาถอยมา
มมาหน่อยคอมมาหน่อย
ผมจะโซนิก
มีคน
ผมวางแถบไว้ผมปิดประตู
เดี๋ยวผมขโมยปิดก่อนจะย้ายจุดเดี๋ยวมาติดกัน
มันโดนแถบผม ถอยได้ถอยได้เอ้ยอย่าเข้าไปห้องน้ำนะถอยไม่ได้นะ
ก่อข้างอยู่ไหนอะ
พยายาม
ก่อข้างไปไหนแล้ว
ตัวข้าไปไหนไม่รู้แล้ว มันไม่ขึ้นมา ตัวพี่ได้ฝั่งนั้นนะ อ๋อฮาเดส ฮาเดสมาเล่นฝั่งนี้มาเล่นฝั่งผมมาเล่นฝั่งผม ถ้าถอยอ่ะมันถอยได้เลยไม่ต้องไปแบบวิ่งข้ามอีก
ไม่เป็นไรผมมีสโมกไงเรียกคนละจุดก็ได้
โอเค
Target located.
ผมมีแถบอยู่ตะพิษ
โอเคแต่มันเตือนเฉยๆนะ
เฮ้ยระเบิด
I'm pumped.
พี่มีแถบอยู่พี่วางแถบไว้ตรงฮะตรงแลมโบ้เลย
Swapping mag.
เดี๋ยวพี่เล่นระเบิดเดี๋ยวพี่เล่นระเบิด เชยมันปิดประตูอะดิ
วิ่งไปนู่นแล้วคนหนึ่ง
Enemy there.
ประตูฝั่งหลัง
Forget that.
ไวรอนอุ้ยอุ้ย ทางผมตัวนึง ดาวดาว
โอเค
โอ้ยมึงมาแอบอะไรอยู่ตรงนี้ ซ่อมตัวนะซ่อมตัวแล้วนึง
เอาเลยครับเอาเลย
ลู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  ผม
ผมมาช่วยน้องนะคุณแชมป์ผมมาช่วยน้อง
โอเคโอเคโอเคกล่องละลูลูเป็นกล่อง
โอเค
นี่ มันเป็นตี้ไหนวะ
น่าจะประมาณ4 ปีอะที่เราอะถ้ารวมเราด้วยนะเพราะว่ามันมีน้องในทางก่อสร้างด้วยคนหนึ่งแล้วยิงเรายิงจบเป็นหนึ่งตี้แล้วก็ตี้หลังมาอีกหนึ่งตี้ หรือมันเล่นแยกกันไม่รู้นะ
เออคอนอยู่คอน มาเล่นคอนมาเล่นคอน
คุณแชมป์
มาเล่นคอน มันอยู่คอน
This one packs a punch.
โอเค
ตรงกล่องเหลืองอ่ะไอ้กล่องเหลืองชั้นสองอ่ะ
น็อกมาทางผมก่อสร้าง
โอเค
ผมล็อก
ที่ก่อสร้างมาแล้วเนี่ย
ผมล็อกไว้อยู่
โอเคลองมาลองมา
ไม่รู้มาทางคอมหรือเปล่านะแต่ว่าผมดูข้างล่างให้อยู่
ผมดูคอมไม่อยู่ คอมประตูปิด
มาทางผม มานะน้อง เฮ้ยยังไม่เอาไปโอเคเดี๋ยวผมรีบ
เฮ้ย
เฮ้ย
หลังหลังหลังระวังระวัง
ช่วยกันช่วยกัน
เอ้ยฮาเดสสวยงามน้อง
เอาไว้ เอาไว้ ดีนะเขายังไม่ดึงของผมไปวะ เฮ้ยคุณแชมป์ใครยิงอะไรนะ
บอดบอด บอดเวน
ไอ้น็อกมันไปยิงใครมาด้วยเอ้ยไม่ใช่ไอ้น็อกไอ้คนนี้ไปยิงใครมาด้วยไม่รู้อ่ะคุณแชมป์มีของปืนแต่งดีด้วย
โอเคครับ
แล้วก็มีหมวกไนท์ด้วย
ในส่วนของคลิป Zero Dam เนี่ยอาจจะตัดไปตัดมาเพื่อนๆอาจจะปวดหัวต้องขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับพอดีการบวกมันไม่ต่อเนื่องกันนะเพราะว่าเขากระจายกันเล่นนั่นเองครับ
A few moments later.
หรือว่าเขามาชุบไอ้น็อกไปแล้วปะคุณแชมป์
นอกบันดาวเหรอใช่ไหมไปกล่องแล้ว
ใช่ใช่
ขาดตรงนี้ไปหมดแล้ว
มันอิ่มอร่อยแล้วคุณแชมป์ยูโทเปีย
Take this one.
ได้ยินเสียงเท้าใครว่าอยู่ข้างนอกเนี่ย เดี๋ยว5 นาทีนะคุณพีทจะทันไหมวะ
หรือจะออกผมว่ามันน่าจะออกแล้วปะ
เออมันต้องไปออกฝั่งนู้นน่ะ
ก็ตามคาดกันเลยนะครับคือยิงได้แค่1คนเท่านั้นนะจริงๆอ่ะเราจะได้ไฟต่อนะแต่ว่าตี้นั้นเนี่ยหายไปแล้วนั่นเองนะครับน่าจะไปออกทางออกปกติแล้วนะ
โอเคเรื่องนี้
เคยเจออยู่
มาแล้วนะข้างหน้ามาแล้วตรงนี้คุณแชมป์
เออผมว่า
This way.
โอเค น่าต้องรอรับที่เราเตอร์ก็แล้วแหละ
ตรงจรวดอ่ะคุณแชมป์ใช่ใช่ใช่ทางมาจรวดอ่ะ
Enemy there.
โอเค ผมรอรับอยู่หน้าประตู ผมอยู่หน้าประตูเลย
ไม่มีกระโดดไปแล้วคลิงคลิงข้างบน ผมยังคลิงอยู่
ผมกำลังย่องมา
ไปอย่างนี้แล้วครับซ้าย
Move to this place.
มาทางผมแล้วตะพี
โอเค รอยิงพร้อมกันนะ เห็นปุ๊บยิงเลยนะ
เรามาเข้ามาก่อน
เราไปเข้ามากัน
มาละสองตัว สองตัว
เอาเลยคุณแชมป์ ดาวหนึ่ง เอาไว้
สวยงามตะพี
อีกคนนึงอีกคนนึง อยู่ข้างขวา
สองตัวสองตัว
โดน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 
มีอีกมาสองตัว เดี๋ยวผม
ตาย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 เลยตายเลย มันโดนแมงปอผมไงผมจะเล่นก่อน
พอ อ๋อ ผมไม่รู้ไงว่าโดน ถ้าจะผิดไม่พูดนะผมไม่รู้
โอเค
ต้องฟัง skill เอาฟังเสียง skill
อันนี้เป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่เราปล่อยแมงปอโดนศัตรูเนี่ยถ้าเพื่อนไม่ฟังเสียงดีเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยจะแยกได้ตรงกากบาทกลางจอนั่นเองนะหลังจากนี้ผมก็จะแก้ไขตรงนี้นะครับว่าถ้าผมปาแมงปอโดนเนี่ยผมก็จะแจ้งเพื่อนร่วมทีมด้วยนั่นเองครับ
โอ้ยทำไมมันนัวจังวะ โอ้โหมันก็มาแบบกำๆนี่ ไม่ได้มีอะไรเลย ของได้ของแดงไหมน้อง
ไอ้คนนั้นอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ไอคนเดี๋ยวผมไปคบให้คุณพีทแป๊บนึง
น้องฮาเดสมาเอาไอ้คนนี้ก็ได้ไปเอาปืน MP5 ไปใช้น้อง
Take this one.
เดี๋ยวผม
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกตึกหนึ่ง
ไปช่วยฝั่งน้องฮาเดสเลย
ผมโคบให้อยู่
ถือปืนไปเลยเนาะเอาไปเลย เดี๋ยวผม
มันอยู่ทางเข้านะ
โอเคผมซ่อมกรอบแป๊บนึงนะ
ทางเข้าไอ ทางเข้าไฮเลย
ซ่อมกรอบ
เราไปข้างบนไหมไปฟาร์ม CEO ไหมมันมี safe อยู่ safe หนึ่งนี่
ไปอ๋อมีอยู่มีบอทอยู่
มี
ไฟไกลแล้วไฟไกลแล้ว
ระวังนะระวังระวังเช็คดีๆก่อน เปิด safe เลยฮาเดสใครจะเปิดก็เปิดเอาคุณพีทเปิดไหม
ให้ฮาเดสเปิดก็ได้ ผมขอพีโอ
โอเค
ผมเปิดไปแล้วให้ฮาเดสเปิดเลย
โอเคเลย
ฮาเดสฟังคนด้วยนะน้อง โอ้ โหตุ๊กตาหมาทองเหรอคุณแชมป์ ยากเย็นจริงๆอุ้ย
โอ้เกลือจัดเลย
อุ้ย 50ช่อง
โอ้50ช่อง
<laughs> จัดอะ
โอ้เกลือจัด
ของดีของดี 4 ล้านอะ เปิดมายังไม่ได้กำไรเลยขาดทุนอีกเลย
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดมา
โอเค ตึกเราอะเหรอขึ้นไปในทางเราเหรอคุณแชมป์
ใช่ใช่ตึกตรงข้ามเราอ่ะ
โอเค
ไม่ใช่ตึกที่เราขึ้นมานะ
ดูหน้ามันนะไม่ใช่ให้ดูหน้าน้องนะ
นู้นน่ายิงมาฝั่งตึกนู้นเลยดิตึกที่เราเล่นกันตะเกียเซ็นทรัลเซ็นทรัล เซ็นทรัลนอนอยู่ครับตอนนี้
เอาไงเราไปดักสะพานไหม
เดี๋ยวก็โหนสลิงขึ้นไปเอาแม่งเลย ใช่เนี่ยมันนัวกันอยู่วะเอาไหม
เดี๋ยวผมลงไปเอาเซฟด้านล่างก่อน
ได้ได้ได้
อุ้ยยูโทเปีย จะไม่หายูโทเปียแล้วเหรอ
โอ้ไม่หาแล้วครับ เคยเจอนะครับ
อืม วิปืนยาวปะเนี่ยคุณแชมป์เอาดีสี่ช่องเนี่ย
คือยาโอ้ย อันนี้เดี๋ยวเปล่าโซล่า
เรียบร้อยปืนยาวคุณแช
โอ้โห
มป์พาผมออกหน่อยครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตก
อือหือ รู้เรื่อง กดดิกดดิ
ไปนั้นดิไปจรวด
โอ้ไม่ได้กดทั้งสองอันเลยนะเนี่ย
คุณแชมป์
อ๋อจรวดได้ได้
หลังจากที่ผมพูดไปว่าจะไปออกจรวดใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ออกเป็นทางออกธรรมดานั่นเองนะ เพราะว่าตรงจรวดนี่มีบอสเฝ้าอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ขอพูดก่อนนะครับว่าขอขอบคุณคุณแชมป์แล้วก็น้องฮาเดสมากเลยนะครับที่มาช่วยพาผมออกไปได้นั่นเองนะ ของชิ้นนี้เนี่ยมันไม่สามารถใส่เคฟได้นั่นเองครับ
ชิบหายแล้วเองมาอยู่อะไรตรงนี้อะน้อง นี่มากับพี่น้อง ในรูแหละผมว่าแล้วค่อยออกมาปะ
อืมใช่ใช่
แล้วผมจะวางแถบไว้เลย
งั้น
ดูเหมือนใกล้จะออกกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่มันมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตี้ของผมนั่นเองครับ
แชมป์
เอ๊ะมาแล้ว
Wait for my info.
มาละ มันจะเคาะเรา หรือว่ามันเคาะกับที่อื่นอยู่
มันไม่ใกล้สะพานเลยนะคุณแชมป์หลังนะตอน1 นาที
นาที 15
เหลือ1 นาทีผมนับถอยหลัง
ประมาณกี่วิวิ่ง
ประมาณสัก20 วิเราไปตั้งหลักกันตรงนี้เลย วิ่งไปแล้วคุณแชมป์วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มามีคนมา
ใกล้แล้วขวาผมขวาผม
ระวังระวัง อ่า
Come here.
อุ้ยคน
น้องน้องตรงนี้เล่นยาก
โอ้โห เอาไว้
ดาวหนึ่งวันดาววันดาว
เออ ตามไปเลย สู้ๆครับ ทุกคน
ไม่ออกไม่ออกเพื่อนมันนอนอยู่ อยู่ ยังมีอีกหนึ่งชีวิต เอา
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ไม่ได้น้องไม่เออให้ตะพีบอก
กระโดดขึ้นไป เออมันจะไปโผ
ระวังบอสนะระวังบอสนะ
ล่ข้างบนใช่ใช่มีบอสอยู่ น้องวิ่งไปข้างหน้า
ระวังน้องระวัง
วิ่งไปข้างหน้า
บอสยิงแรงมาก
เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ วิ่งไป เออแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะจะเห็นพี่เลยเล่นมุมนี้ก็ได้นะมุมนี้ระวังนะไปเอาชุบพี่ก่อนก็ได้เล่นก่อนเล่นก่อน
ระวังนะ
Where are they hiding? Enemy located.
โอ้โหชิดอยู่ ขวาเลย
Target located.
เดี๋ยวผมจะเดิน เออชุบได้ชุบได้นะมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดินแล้วมันเดิน
อืม
เอ้ยผม
ตายหมด
เอาไว้
สวยน้อง ไป กลับบ้านเรา
โอ้โห
Time to get up.
โอเคน้องชาย
โอเค เกมนี้เนี่ยเครดิตต้องให้ของคนนี้จริงๆนะครับ เล่นดีมากเลยนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคนดูเกมนี้เนี่ยผมพาเขาค่อนข้างรีบออกไปหน่อยนะ เกมหน้าเนี่ยผมก็ชดเชยโดยการให้ของ 500,000 ไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาให้คนดูลงนะ แต่ว่าให้ไปแล้ว <laughs> โอเคครับผมนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้กันก่อนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับผมนะ ใครที่เป็นคนดูหน้าใหม่เนี่ยก็ฝากกันหน่อยนะครับ คนละ1ไลค์นั่นเองนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับผม
เราไปดูในไลฟ์อ่ะย้อนไลฟ์ดูดีกว่า
เกียร์จะเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
Get the hell out of here.
วิเคราะห์ครับวิเคราะห์ นี่ฟังเต็มเลย ตกใหญ่เลยนะเวรอนอ่ะ
ไอ้คุกไอ้คุกโดนเลยเมื่อคืนเนี่ย
ไม่
โดนทุกอย่าง